ก็เนี่ยเมื่อวานเนี่ยวนไปวนมานอนเลย
ครับสวัสดีครับ FC ช่องคนลำใยพระสมเด็จวันนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับนี่ครับวันนี้ลาดกระบังบริการตัดผมฟรีสอนตัดผมชายนะครับ วันนี้ก็ได้มาออกร้านเพื่อที่จะตัดผมให้กับสมาชิกสนามบินสุวรรณภูมินะครับเนี่ยท่านใดไม่รอเข้ามาได้เลยครับ ที่สนามบินสุวรรณภูมินี่ครับอาจารย์สอนตัวต่อตัวเลยนะครับ
เอาง่ายๆ
เอาแบบรูปรูปไม่กระโดดไปนะ
คือกันม่อนนะกับเขาเห็นนะ
เฮ้ยอันนี้ตามซึมบ่
บ่แล้ว
จุดห้า
วันนี้กำลังมือมือลังขึ้นนี่หนึ่งทับสอง
อันนี้อันเดียว
เออแม่นแล้วล่ะ
ออกเลยเหรอ
โอ้โหครับเอาเอาแต่ไว้ทึ่งๆไว้มีต่างหากเขาเลย
อันนี้มีน้ำปั่นอยู่ด้วย
อะไร
ปิดร้านแล้วปิดร้านแล้วแล้วไม่ไหวแล้วเก่งมากเลย
มันตัดง่ายที่สุดแบบช่วงไอ้คือถึงง่ายง่ายเลยบ่ง่าย
เรื่องนี้ออกวะ
เอาข้างเครื่องไว้ทวีทางละ
เอาเรื่องเครื่องไอ้บี
แม่นเอาเครื่องไว้วีด้านข้าง
ได้ก็
แต่มันต้องห้องแบบมันกินนะ
เออบ่ห้องบ่ห้อง
บ่ต้องห้องเลยเออของคนบ่ต้องห้องหรอก
บ่ต้องห้องหรอกง่ายเลย
มันกินนะ
เออแม่น
ไอ้เลยผมบอก
เอาเอาง่ายๆเปิดขาวเลยบ่ต้องห้อง
อ่านี่ครับ
นั่นละ
โดนเลยว่ะ
เออ
เปิดขาวเปิดพื้นขาวเลยตีนขาวโอเคนี่ครับโอ้สุดยอดเลย
ป๋าเรา เอาของเครื่องไอ้บี
เอาเครื่องไว้วีอย่างเดียว
เอาขันมียังสี่ยี่สิบคนจะได้เงินไงเลย
เออ
เอามันตัดผมง่ายยังวะ
โอ้ย
โอ้ย
เจ้าก็ไปยื่นมาได้เนี่ย
เดียว
หัวละร้อยบึดเดียวเนาะ
ตรงนี้ทรงเขาเรียกทรงในร้อยจบรอ
อืม
ตัดใส่จริง
เลย
แต่ข้างบนเอาไว้นะ
มันยาวๆเลยเปิดนั่นไปอยู่
เดี๋ยวเขาจะแจ้งให้ครับนะ
ได้
ไล่เปลี่ยน
ตัดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง
ครับไป
คนในร้านเนี่ยเขาตัด
เออจบเลยพรุ่งนี้ รับรับประกาศนียบัตรเลย แล้วออกไปเลยปะ
เฮ้ย <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
ออกเลยป่าผมไล่ออกหมดแหละ
ว้าว
ใครตัดเก่งผมไล่ออกหมด
ไปเปิดไปเปิดร้านเองได้เลย
เออ
นี่ครับ นี่ครับถ้าใครสนใจก็นี่ครับโทรติดต่อกันเองนะครับนี่ครับลาดกระบังนะครับ
เออขอร้องเถอะ
หมายเลขโทรศัพท์ก็พร้อมนะครับ
นี่ปลาไหลปลาไหลสดเลยเหรอ
ลายแห้งลายแห้ง
ขออะไร
อ่า
อะไรฮะมีอะไรแห้งด้วย
ไปเปิดดูได้ครับใน TikTok แล้วก็ใน YouTube
อืม
เดี๋ยวลงให้ครับ นี่ครับ อาจารย์ควบคุมนี่ตอนตัวต่อตัวเลยครับ ขั้นตอน จนกว่าจะหล่อได้ใจนะครับเนี่ย
ป๋าบอกเอาถุงหน่อยบอกป๋าบอกเอาถุงนิดนึงแต่ว่า
นี่ครับนี่คือ นี่ครับคือเทคนิคการตัดจับปัตเตอร์เลียนนะครับเนี่ยครับเรียกว่าสอนถึงลูกถึงคนเลยนะครับ สอนจนทุกรายละเอียดเลยนะครับนี่ครับ จบเรียนจบแล้วสามารถที่จะไปเปิดร้าน barber ได้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมอาจารย์สอนทุกขั้นตอนเลยครับ อาจารย์ก็ควบคุมนะครับ ทุกรายละเอียดเลยนะครับ ครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ
ขึ้นไปเยอะ
แต่มันซ้ำไปหนึ่ง.